ก็มาแล้วล่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าเอาจริงนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราขอยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลแล้วกัน
มาชัวร์ๆแล้วล่ะ ก็อันนี้ผมถามหน่อยลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลเล่นของแรงไหมสล็อตเป็นของแรงเลยไหม
ผมว่าถ้าอารมณ์มันมันเหมือนกับแมนยูและเทนฮากอะแหละ ความรู้สึกมันได้ปั๊บ หมายหมายถึงว่าความรู้สึกมันได้หมายความตอนที่แมนยูอะได้เทนฮากอะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเฮ้ยอย่างน้อยคือพอตอนมันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนผ่านคือเอาอะไรใหม่ๆอะบ้างแล้วเป็นอะไรใหม่ๆที่มีชงมีแชมป์ซึ่งเทนฮากอะดูจะ
ครับ อืม
ดูจะ เขาเรียกว่า เกรดดีกรีผมว่าก็ดูดีกว่าอาร์เน่สล็อตนะแต่สุดท้ายมันไม่ได้การันตีความสำเร็จ
อืม
อ่าซึ่งแมนยูเองอะมันเป็นทีมที่มันควรจะต้อง ใช้กุนซือระดับบิ๊กไง นะครับมันควรทำมาตั้งนานแล้วหลังหมดยุคเซอร์แต่มันก็ล้มลุกคลุกคลานไปสิบปีฉะนั้น
อืม อืม
อาร์เน่สล็อตเนี่ยถ้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จก็ต้องเริ่มต้นที่อาร์เน่สล็อตเลยนะ
ครับ
ต่อเนื่องจากคล็อปเนี่ยคุณต้องมองแล้วว่าสไตล์ฟุตบอลเขาใช่ตัวนักเตะที่มีอยู่อาร์เน่สล็อตจะไม่ได้เสริมตัวใหม่เข้ามาแล้วทำให้ระบบโดยรวมพัง
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นแล้วอาร์เน่สล็อตไม่ดีเนี่ย อันนี้ผมพูดนะจากใจของแฟนแมนยู คุณอยากเป็นเหมือนแมนยูหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณอยากเป็นเหมือนแมนยู เออมันจะกลายเป็นอาร์เน่สล็อตเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้นมาเนี่ยการเปลี่ยนกุนซือหลังจากนั้นของลิเวอร์พูลอ่ะมันจะตุ๊ปะตุ๊เป๋ไปเลยนะ
เอ้า นี่เขาบอกว่า
จริงๆ
New Ten Hag อันนี้พี่เจผมถามหน่อยในแฟนแมนยูเขาชมหรือเขาว่าสล็อตเนี่ย New Ten Hag
ก็ก็ถ้าเขามองว่าเทนฮากช่วงนี้เป็นยังไงอ่ะเขาก็หวังว่าสล็อตจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่คุณคุณว่านะครับคุณมาหน้ากล้องเลยฮะ
เออ ไม่และการ confirm ของฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ย
อ๋อได้แชมป์เลยโอเค ครับ
คือมันก็กลายเป็นน่าเชื่อถือใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าบอร์ดบริหารของหงแดงแล้วก็เฟยนูร์ดเนี่ย
ครับใช่ใช่
โอ้มีการแลกเปลี่ยนเอกสารในการย้ายทีมของอาร์เน่สล็อตเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ทั้งสองสโมสรกำลังวางแผนเรื่องการประกาศเป็นทางการ เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เหรอ
อืม
ขณะที่ปัจจุบันเฟยนูร์ดอยู่ตัวแล้วผลการแข่งขันอีกสามเกมอันดับก็ไม่ขยับแน่นอนคราวนี้สิ่งที่เราต้องมาดูกันก็คือว่า
ครับ
คือคุณมั่นใจใช่ไหมว่าการเปลี่ยนตรงเนี้ยมันใช่ซึ่งแน่นอนคนที่เปลี่ยนเขาบอกว่าใช่แหละแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวค่อยมาหาว่าใครเป็นแพะที่ไปเอามาถ
แต่ มัน ผูมเองผมเองครับ
กไหมล่ะ เออเรารับผิดชอบไปแล้วกันนะครับ
อ่า
แต่ดูแต่ดูบุคลิกเขาบุคลิกเขาก็ได้นะ
<laughs> โอเค ได
เหมือนตอนเทน้ฮากมาบุคลิกก็อย่างนี้แหละ
ก็
คนก็ชมอย่างนี้เหมือนกัน
ผมดูวิเคราะห์ในในสื่ออังกฤษมาเขาบอกว่าสล็อตเนี่ยการนำทีมอ่ะเขาเป็นแนวของการทำเกมบุกแล้วก็เรื่องของระบบเนี่ย
อืม
ระบบเขาก็เล่นในสไตล์คล้ายๆคล็อปอยู่แล้วมี character คล้ายๆกันเขาเลยมองว่ามันไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย
อ๋อ โอ้
ในมุมของสื่ออังกฤษที่ก็พอมีพูดมาเนี่ย
แต่การมาที่พรีเมียร์ลีกเนี่ย มันยากมากนะปั๊บนะ
ยาก
โค้ชหลายคนนี่เห็นบอกว่าจะทำอย่างคนอย่างนี้ก็ไม่เห็นทำได้ทีถ้าไม่ใช่กุนซือระดับพระกาฬที่แบบ
ครับ
ที่แบบผ่านแบบโอ้ผ่านงานใหญ่ๆมาอะไรเงี้ยซึ่ง
อืมมูรินโญ่ยังเหนื่อยอ่ะ
เอางี้ตอนคล็อปมาตอนแรกก็ไม่ใช่ว่าจะ work นะเขาก็ใช้เวลาถามว่ารอได้ไหมกับอาร์เน่สล็อตรอได้แต่วันนี้
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน
ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลอันนี้พูดในมุมนะ
อืม
ลิเวอร์พูลฝ่าฟันมากี่ปีวะ
แปดเก้าปี
กว่า มันโอ้โหเกินนะกว่าจะได้แชมป์ลีกสูงสุดอ่ะ
อ่า
อ่ะแล้วกว่าที่คุณจะถึงจุดเนี้ย
อืม
แล้วคุณทรงอยู่ในตรงเนี้ย ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้นะ
อืม
ที่อยู่ในอันดับที่แบบว่าลุ้นแชมป์บ้าง
ลุ้นๆครับ
หรือว่าอยู่ใน top แบบที่ไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยโอเค มีปีที่แล้วหลุดไปหลุดแชมเปี้ยนส์แชมเปี้ยนส์ลีกไป
อืม
แต่ว่าการที่คุณจะเอาใครมาต่อยอดเนี่ย ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสำเร็จเนี่ยก็ต้องให้เครดิต
ครับ
เออกับฝั่งบอร์ดผู้ในการสโมสรเขานะ ฝ่ายเทคนิคเขาที่เขาหาคนมาเก่งจริงๆ
อืม ก็ยิ่งสูงยิ่งหนาวอะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่สูงนะ อยู่สูงมากๆ
ผมว่ามันกดดันนะ
ครับ
คือตัวเขาอยากทำทีมใหญ่อะใครก็อยากทำถูกไหมเหมือนตอนอังเก้มาก็อยากทำนั่นแหละ
อืม อืม
ย้ายมาจากเจลีกอะ
ครับ
แต่ว่าแต่วันนี้ไม่ง่ายสำหรับพรีเมียร์ลีกอะผมบอกเลยลีกนี้มันมันสู้ทุกเม็ดอะทีมระดับเล็กๆ
อืม
คือเขาก็เล่นแบบ เป็นวิธีการที่เขาก็หาจุดลงตัวในการสู้ทีมใหญ่ได้
ครับ ใช่
อ่ะก็ถ้าอยากลงมาเป็นเพื่อนกัน
อืม
ก็ลองดูแล้วกัน
ครับ
นะครับ
ใช่ อะเดี๋ยวรอดู
มันมีคนมันมีคนว่างงานที่ที่น่าจะเอามาเปลี่ยนได้ เอางี้ผมเชียร์นะ
มูรินโญ่ไง
เออ ผมว่ามูรินโญ่จะน่ามามากกว่า
เออทูเคิล
เออ โทมัสทูเคิล
อืม
อย่างเงี้ย แล้วแปลกนะแมนยู เออ แมนยูจะเอาใครด้วยดีกว่า
เออ แมนยูเอาใครดีอ่ะ กอมปานีไหม กอมปานีเพิ่งเสมอในบ้าน
โอ้โห อยากได้ซีดาน เอาจริง อ๋อถ้าถ้าเล่นอย่างเล่นอย่างแมนยูตอนเนี้ยเสียจุดโทษท้ายเกมอ่ะ
แต่
ใครมาก็เสมอแหละ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ